90,000 กว่าบาทครับพี่ Accord ครับ 2.4 ครับ สภาพโคตรสวย เอาติดครับแสนกว่าบาทก่อน เอาคันนู้นไปแสนกว่าบาทไปเอาใช้งานได้ปกติครับ รถบ้านมา turn มา200,000 กว่าบาทพี่ ไม่ได้สองปลายเลยพี่ เห็นผมเป็นคนตลกเหรอสองต้นเลยขายไปแล้วครับ Accord 900,000 กว่าบาทครับลูกค้า ลูกค้ากำลังจะไปตัดสินใจเอาซีวิกนะ ก็เลยบอกเฮ้ย เห็นว่ามาหาพี่ป๊อปได้อะไรพิเศษครับ อย่าคิดว่าจะได้ RS Turbo ครับ เอา Accord Turbo ไปขี่เลย 900,000 กว่าบาทครับ แต่บางคนก็ต้องบอกอยู่แล้วอุ้ยราคานี้แพงกัน90,000เอาไหมถ้าเอา 9 คนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะว่าอยากได้จะคิดไม่ออกคอมเมนต์เลข9ก็ได้ จัดไปพี่อ่ะ Accord 90,000ครับ ใช้งานได้ปกติรถบ้านครับลูกค้า นี่เพิ่งมาตีแรกเมื่อกี้เลย 90,000 กว่าบาทครับพี่ Accord ครับ 2.4 ครับ สภาพโคตรสวย สวยไหมครับ
สวยสวยสวยครับ
สวยนะสวยไหม
สวยครับเชิญเชิญเชิญเบิ่งเลยครับ
เชิญดูนะครับนี่ครับ ให้ดูครับสภาพเกียร์ออโต้ครับถ้า900,000แพงผมลดให้ตัวหนึ่งพี่เหลือ 90,000 พอนะครับผมนะถ้าคันนี้ยังไม่ถูกใจใช่ไหมอ่ะเอาอย่างนี้ไปพี่ไปเอาติดครับแสนกว่าบาทก่อนเอาคันนู้นไปแสนกว่าบาทไปเอาใช้งานได้ปกติครับรถบ้านมา turn มานะครับเฮ้ยแต่ปีนี้มันอาจจะนิดนึงนะสีนี้ไม่ชอบเอาสีตลาดไป200,000 กว่าบาทพี่ไม่ได้สองปลายเลยพี่ เห็นผมเป็นคนตลกเหรอสองต้นเลยไปเลยพี่ผ่อนได้ครับงวด4-5 พันครับพี่หลังขายสัก2 ปีไปต้นไปให้ลูกค้า นะฮะเหมือนที่บอกถ้าอยากได้ด่วนนะครับ9คนแรกเท่านั้นกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลข9เลยครับโทรมาที่เบอร์ 097 939 394 หรือ add ไลน์ไปที่ @povk